นอนไปก็ส่องพระไปค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นคนชอบพระมากเลย วันนี้ก็ส่องเนี่ยค่ะ หลวงพ่อคูณ ปี 2519 ค่ะ เหรียญเงินค่ะ แต่อันนี้ไม่มีรอยจารนะคะ เพราะว่า ก็นั่งไปก็ส่องไปค่ะ ดึกๆฝนข้างนอกก็ฝนตกอ่ะ ชอบส่องพระก็เลยถ่ายเป็น 360 องศา ของตัวเหรียญนะคะ มานั่งส่องนั่งเนี่ยค่ะ ทำคลิปไปค่ะ ปี 2519 ค่ะ วัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณ รุ่นบารมี 2519 ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรชอบพระมากนะ ส่องไป ดูไป ก็ถ่าย 360 องศาค่ะ ถ้าลงคลิปชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แต่ก็พอดูได้นะคะ มือสมัครเล่นค่ะ ไม่ใช่เซียนนะคะ แต่ชอบสะสมค่ะ สะสมพระค่ะ นี่ก็เป็นเหรียญสะสมอีกเหรียญหนึ่งค่ะ โอเค โอเคค่ะ